ไม่รู้ตัวเนาะว่าดังขนาดนี้ วันหนึ่งคนต่อคิวมากสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ คิวครับ มันเหมือนแบบพลิกชีวิตเลยก็ได้พี่คำว่าโจ๊กรองท้องเนี่ยไม่มีอยู่จริงนะครับ ถ้ามาร้านผม เป็นเด็กวิศวะจะมาทำโจ๊กขายได้เลยอย่างเงี้ยจะทำได้ดีหรอ ผมคลุกคลีมากับโจ๊กมาตั้งแต่เด็กๆ แม่ขายโจ๊กมา สามสิบ ปี ให้เยอะครับ กินอิ่มสมกับราคาที่มาจ่าย เพราะว่าไม่ค่อยมีใครทำเนาะโจ๊กหมูกรอบเนี่ยใส่ไข่ด้วยอะไรด้วยเยิ้มๆดูน่ากิน สามสิบ สามสิบห้า ผมก็ยังขายราคาเดิมนะ พอมีนักรีวิวมาเช้ารุ่งขึ้นอุ้ยคนแห่มาจากไหนไม่รู้เจ็ดโมงผมหมดเลยรายได้ต่อวันนะครับรวมชามรวมถุงนะครับประมาณสองร้อยกว่า มีคนมาแซวนะว่าจ้างคนรีวิวมาหรือเปล่า เสียตังค์จ้างมาหรือเปล่าอุ้ยทำไมร้านเพชรคนลุมซื้อเยอะจังเลย อย่างนี้ต้องรวยแน่เลย ก็ยังไม่รวยนะ แต่อีกนิดนึงนะครับใกล้รวยแล้ว จุดเริ่มต้นเรียนจบมาไม่ได้ทำงานก็มาขายโจ๊กแทนแม่ก็คือแม่ป่วยพอดี คุณแม่เป็นนิ่วในตับผ่าตัดใหญ่มามันเป็นจุดเปลี่ยนที่ผมต้องมาทำแทนแม่ แล้วกะจะขายสักสองสามปีแล้วกลับไปทำงาน สุดท้ายก็ไม่ได้กลับจากจุดเริ่มต้นยาวมาถึง เจ็ด ปีเลยครับผมคลุกคลีกับโจ๊กมาตั้งแต่เด็กๆแม่ขายโจ๊กมา สามสิบ ปี เหมือนอาชีพนี้เป็นอาชีพที่ส่งผมเรียนจบเพราะว่าแม่เลี้ยงลูกจบได้ สาม คนเนาะทำไมถึงเราจะทำไม่ได้ก็เลยลองมาขายดูต่อยอดคุณแม่อีกทีครับชีวิตเปลี่ยนตรงที่มีนักรีวิวเมืองปทุมแนะนำให้ลองเอาหมูกรอบมาใส่ซึ่งผมก็ลองทำทำไม่เป็นเลยครับเขารู้จักกับเชฟวินิตกระทะเหล็กติดต่อช่วยสอนให้ผมดีใจครับดีใจสอนการจัดจานเทคนิคต่างๆหมูกรอบต้องกินกับอะไรเทคนิคในการทำให้มันหนังกรอบฟูเนื้อนุ่มในส่วนที่นำหมูกรอบเข้ามาทำให้ยกระดับโจ๊กตลาดให้มีคุณภาพในราคาที่ย่อมเยาโอ้เยอะครับพี่ยี่สิบกิโลครับพี่ผมทำเล่นนะใช่ลองผิดลองถูกอยู่อย่างนั้นนะครับจนกว่าจะได้นี่แหละครับเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ร้านผมมีชื่อเสียง ขายหมูกรอบได้สักพักเชฟวินิตเขาไปเชิญครูชายกลางตะเวนกินทั่วถิ่นไทยเขามาชิมโจ๊กหมูกรอบที่ร้านเขาก็ช่วยแนะนำเทคนิคในการทำไส้อ่อนทำตับกระเพาะและก็ซิ่งจี้ผมทำได้อะภายในแค่สองวันอย่างเงี้ยเขาก็ตกใจมากเลยนะไส้อ่อนกระเพาะตับเนี่ยสามารถทำให้นุ่มได้เพิ่มเมนูให้ผมเป็นโจ๊กผู้ชายสามไข่ก็จะมีไข่เค็มไข่เยี่ยวม้าไข่ลวกแล้วก็มีหมูกรอบมีกระเทียมเจียวหอมผักชีใส่ลงไปครับตอนแรกผมก็คิดว่าจะเสียเงินไม่เสียเลยครับพี่ใช่ครับเขามาด้วยความเต็มใจผมก็พูดตรงๆไม่โกหกผมเรียนจบวิศวะมาไม่ได้จบด้านอาหารนะผมก็พอมีความรู้ที่ตอนเด็กๆจำแม่มาแค่นั้นเองขอบคุณในส่วนนี้ที่ทำให้ผมมีในวันนี้ได้ก็เพราะเขาสามท่านนี้เลยครับก็ทำให้ยอดขายเพิ่มมากขึ้นเช้ารุ่งขึ้นอุ้ยคนแห่มาจากไหนไม่รู้เจ็ดโมงผมหมดเลยมันเหมือนแบบพลิกชีวิตเลยก็ได้พี่ทำให้เด็กคนหนึ่งครับที่ขายโจ๊กอยู่ธรรมดาพอกินพอใช้ทำให้ผมสร้างตัวสร้างรายได้เลี้ยงพ่อแม่เลี้ยงครอบครัวได้ครับ จุดเด่นหมูนุ่มตับนุ่มละมุนลิ้นให้เยอะกินอิ่มสมกับราคาที่มาจ่ายเพราะว่าไม่ค่อยมีใครทำเนาะโจ๊กหมูกรอบเนี่ยหมูกรอบที่ดีมันต้องหนังกรอบเนื้อนุ่มทำประมาณ สามสี่ ชั่วโมงครับพี่ใช้น้ำมันใหม่หมูกรอบจะได้สีเหลืองๆใส่ไข่ด้วยอะไรด้วยเยิ้มๆดูน่ากินดีส สามสิบ สามสิบห้า ผมก็ยังขายราคาเดิมนะ เพิ่มหมูกรอบก็จะราคาที่ ห้าสิบห้า บาท รวมทุกอย่างอยู่ที่ หกสิบห้า บาท ไข่ ห้า แผง หมูสับ หมูบาช่อน หมูเด้งประมาณ สามสิบ กิโล หมูกรอบ สามสิบ โลครับ พีคๆสุดวันแรกประมาณ เจ็ดโมง หนึ่งชั่วโมงหมดเกลี้ยงร้านเลยครับ คนมายืนรอกันรายได้ต่อวันนะครับ รวมชามรวมถุงนะครับประมาณ สองร้อย กว่า สุดได้แค่นี้มีคนมาแซวนะ
เราเจอลูกค้าแบบ
จ้างคนรีวิวมาหรือเปล่า เสียตังค์จ้างมาหรือเปล่า ผมไม่เคยจ้างนะ ผมก็มีหน้าที่ทำอย่างเดียว มีครับพี่ลงเพจแล้วทำไมไม่รู้จักเตรียมของให้พร้อมทำไมขายหมดไวไม่มีความพร้อมเลยกำลังผมมีแค่นี้แค่ผมกับแฟนผม บางสิ่งบางอย่างผมไม่ได้จบตรงมาจากด้านโภชนา บางอย่างผมก็อาจจะทำได้ไม่ดี เป็นความบังเอิญ หรือว่าเป็นบุญของผมหรือเปล่าไม่รู้ที่มีคนเห็นใจ เป็นเด็กวิศวะจะมาทำโจ๊กขายได้อะไรอย่างเงี้ย จะทำได้ดีหรอ ถือว่าผมเป็นคนที่โชคดีคนหนึ่งเลยครับ ก็ดีใจนะครับ คนเขาบอกว่าเป็นร้านโจ๊กที่จริงใจ เขามากินเขาก็ต้องอิ่มให้เยอะครับ ใช่ครับผมมีความฝันอยากมีแบบจบมาเขียนแบบอย่างเดียวเซ็นแบบอย่างเดียว นั่งอยู่ในแอร์ก็ได้เงินแล้ว
วันนี้ผิดหวังไหมที่เราแบบว่ายังไม่ได้ไปตามฝัน
อ๋อไม่ผิดหวังครับพี่ ผมมาต่อยอดอาชีพจากแม่ให้มันดีกว่าที่แม่เป็นอยู่ทำให้แม่ดีใจครับ มีแผนเปิดสอนอยู่นะ ก็ยังไม่แน่ใจขอปรึกษากับท่านอาจารย์ทั้งสามท่านก่อน โจ๊กที่จริงใจ โจ๊กหมูกรอบยายต๊วดอยู่ตลาดปทุมธานีนะครับ ตั้งอยู่ริมตลาดโต้รุ่ง เริ่มเตรียมของประมาณตีสองตีห้าครึ่งนี้ออกมาจับบัตรคิวครับ เริ่มขายประมาณหกโมงเช้าปิดร้านก็ประมาณเก้าโมงหรือว่าจนของจะหมดวันนี้ก็หมดไวเนาะประมาณแปดโมงครึ่งก็หมดแล้ว